ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา ชมแหล่งเรียนรู้ของตำบลโนนทันนะคะ ชมในส่วนของไร่นาสวนผสม ของแม่ทองปานนะคะ อยู่ที่บ้านห้วยเดื่อ เหนือหมู่ที่เก้าตำบลโนนทันอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรบ้างในส่วนของแม่ทองปานนะคะค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นในส่วนของเงาะ ซึ่งตัวนี้เรามีเยอะมาก แม่ทองปานปลูกไว้ ในพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่นะคะค่ะ เดี๋ยว ยังไงจะไป ให้แม่ทองปานแนะนำในพื้นที่ของ สิบเจ็ด ไร่ว่าแม่ทองปานปลูกอะไรบ้างนะคะค่ะ เดี๋ยวไป ชมกับแม่ทองปานเลยดีกว่าค่ะค่ะ
ฉันชื่อท่องปานวิสุงเล่เนาะค่ะเนาะอยู่บ้านห้วยเดือหมู่เก้าตำบลโนนทันอำเภอเมืองเฮานี่ล่ะ ก็ได้มาปลูกผักหวานไร่นาสวนผสมก็มีหลายๆอย่าง ที่เฮากินได้อีหยังเฮาก็ปลูกไปหมด แม้แต่เห็ด แม้แต่เห็ดละโงก เฮาก็ปลูกได้ ได้เก็บแล้วปีนี้เฮาก็ได้สามโลนี่ล่ะ เพราะว่ามีบักเงาะมีลองกองมีลำไยมีทุเรียนทุเรียนก็บ่ทันได้รับผลดอก ทุเรียนเฮาก็บ่ทันได้รับผลดอก ก็ ก็เส้นยางเบิ่งบักนาวบักนาวก็มีเหมือดผลบักนาวเฮาก็เป็นหมากดก บักลำไยก็กำลังสิได้เก็บมา มีกระมีขิงกระชายพร้อมมีฟ้าจลาจล สมุนไพรอยู่ในสวนนี่มี ทั้ง ไอ้กำลังเสียโครง กำลังเสียโครงก็มี เฮาก็ เฮ็ดกินแบบพื้นบ้านเฮาเศรษฐกิจพอเพียงของ ทุนเก่าของพ่อเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
พ่อเฮาพาเฮ็ดไปเฮาก็เฮ็ดนำพ่อนี่ล่ะ
ในในเนื้อที่สิบเจ็ดไร่นะคะแม่เนาะ
จ้า
จ้ะแม่ปลูกมาโดนปานใดแล้วจ้ะเนี่ย
อันซุมนี้เฮาก็ปลูกมาเป็นสิบปีแล้วบักลำไยนี่ประมาณ ประมาณยี่สิบปี ลำไยนี่ก็สิประมาณยี่สิบปี
ลำไยพันธุ์หยังคะแม่เนี่ย
อันนี้พันธุ์อีเบี้ยวเขียว
อ๋ออีเบียวเขียวนะคะนะ
แซ่บคักนี่ซุ่มนี่
จ้ะ มันจะออกผลช่วงเดือนไหนคะแม่
เดือนสิงหา
เดือนสิงหาเนาะค่ะเนาะจ้ะเดี๋ยวเดือนสิงหาเราจะมาติดตามกันอีกทีนึงนะคะ
จ้า ต้น จ้าต้นเดือนสิงหา
อ่า จ้ะ เนื้อที่เยอะนะแม่เนาะที่เจ็ดไร่ปลูกได้ทั้งสวนนั่นไม่ไม่ต่ำไม่สูงนะคะเนาะจ้ะ
กำลัง แม่ ปลูกกล้วยเฮาได้กินน้ำกล้วยน้ำบักมี่ช่วงนี้
ค่ะ
กล้วยเฮาก็ตัดไปบ่เคยได้หวีละยี่สิบบาทก็ได้
ด้านข้างก็มีนะคะด้านข้าง
ข่าก็มีข่าตะไคร้มีหมดไอ้นั่นครับ
อ่า ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกนะคะเนาะจ้ะ
จ้าอันนั้น ดอกอีมนที่เพิ่นว่ากินกับป่นกับแจ่วนะ ดอกงนอันนี้ต้นจานประดับ <laughs> ต้นจานประดับวัติพุทธปลูกว่าที่นี่ ทุเรียน
สนใจติดต่อได้ที่ห้วยเดื่อเลยนะคะ
ไหนไหนแม่ทุเรียนอยู่ใส่จ้าโอ้ทุเรียนเดี๋ยวรอรอดูผลผลิตนะคะ
ทุเรียน
ทุเรียน
นี่ก็มีนะคะสับปะรดนะคะ
อ่า สับปะรดนะคะ
สนใจได้ที่คุณแม่นะคะห้วยเดื่อเหนือนะคะคุณแม่พลอยนะคะชื่อเล่น
อ่า ติดต่อที่คุณแม่ทองปาน คุณแม่ทองปานคะเบอร์โทรศัพท์หน่อยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าสามหกแปดหนึ่งสาม
อ่า
ติดต่อได้เลยนะคะ
ติดต่อที่
ติดต่อได้
ที่
แม่พลอยนะคะ
เลยค่ะ
แม่พลอยแม่ทองปานวิสุงเลค่ะ
จ้า จ้า ซื้อเล่น
มีกี่ไร่คะนี่แม่
อัน เจ้าของชุ่มนี้
โอ้มีเงาะ
สิบอะไร
มีเงาะด้วยนะคะเงาะเงาะ
อืม
โอ้
รีบเลยนะคะ คุณครูจุ๋มรีบเลยนะคะ
เงาะค่ะเงาะ
อ่
เงาะกำลัง
เจ้าของ
า
จะสุก
สวนมาเองนะคะ
เงาะกำลังจะสุก
เงาะปลอดสารค่ะเงาะปลอดสาร
อืมปลอดสารไม่ได้ฉีดยาด้วยนะ
เอ่อห้วยเดือเหนือนะคะตำบลโนนทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู วันนี้คุณครูกศนเราได้มาชมไร่นาสวนผสมนะคะเป็นแหล่งเรียนรู้ เกษตรนะคะ เกษตรอินทรีย์นะคะล้วนๆนะคะไม่มีปุ๋ย
ไม่
ไม่มีส่วนผสม
ไม่ได้ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง
ของปุ๋ยเนาะ โอ้โห
อืมทุเรียนต้นไง
อย่างสวยเลยนะคะ
โอ้
อืม เดี๋ยววันที่สิบหกอาจจะสุกค่ะ
สิบหกสุกใช่ไหมคะ
อ่า
กิโลไม่แพงนะคะสั่งซื้อได้นะคะ
มีท่านไหนสนใจติดต่อได้เลยนะคะ
จ้าสดๆ
ที่
อ่า
จากไร่
แม่พลอยนะคะ
สด ทะเยอทะยานคือเพิ่นเฮ็ดแบบว่าพ่ออยู่พ่อกิน ก็เฮ็ดสองเท่า หลานก็ไปโรงเรียนลูกก็ไปเฮ็ดงานอยู่ตั้งอื่นเขาก็ หาเงินมาซอยพ่อซอยแม่เขาก็บ่อยากมาอยู่ให้
ค่ะสำหรับ แหล่งเรียนรู้กศนตำบลโนนทันนะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
จ้า